กราบเบื้องบาทเอกองค์กษัตรา พระบุญญา ปกเหนือเกล้าชาวสยาม เฉลิมพระชนมพรรษาเทิดพระนาม ทั่วเขตคาม น้อมชีวาสดุดี ทรงสืบสานทรงงานพระราชกิจ ครองทศพิธราชธรรมนำวิถี ทรงธำรงสืบพงศ์วงจักรี พระบารมีปกล่า ประชาไทย ทรงต่อยอดมรดกชนกนาถ ทำนุราชบำรุงสุขจรัสสมัย ยามโรคร้ายกลายร้อนณที่ใด พระนำไทยผ่านโศกวิโยคการ ขออัญเชิญเทวามาสถิต ประทานพรพระทรงฤทธิ์เกษมสาร เราครูศิษย์น้อมจิตศิระกราน เทิดภูบาลขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.ประสานประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัย เทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ นนทบุรี SBAC พร้อมด้วย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และ นักเรียนนักศึกษา